เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในจุดที่เป็นข้อสันนิษฐานที่2นะครับซึ่งข้อสันนิษฐานที่2เนี่ย มีความใกล้เคียงกว่าข้อสันนิษฐานชุดแรกเสียอีก นะครับที่แรกที่ผมพามาดูเลยนะครับตรงนี้นะครับเป็น วัดโบสถ์ราชเดชะ นะครับซึ่งอย่างที่เห็นด้านหลังนะครับวัดโบสถ์ราชเดชะเนี่ยก็จะมีเจดีย์องค์ใหญ่มากเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับแต่ว่า เจดีย์ทรงระฆังองค์นี้นะครับคือมันโค่นล้มลงมาแล้วนะครับก็จะเห็น ตรง ก็จะเห็นปล้องไฉนขนาดใหญ่ มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยที่อยู่ทางด้านหลังผมนี้นะครับ แล้วปล้องไฉนที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับก็พอที่จะจินตนาการได้ว่า เจดีย์องค์ระฆังที่เป็นหลักของวัดแห่งนี้นะครับมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวครับ มาดูแผนผังนะครับ วัดโบสถ์ราชเดชะก็จะมีความใกล้เคียงกับแผนผังตรงนี้ นะครับซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็จะมีการวางผังในลักษณะเดียวกัน กับวัดกุฎีดาวนะครับซึ่งก็คือมีอาคาร พระอุโบสถ นะครับมี องค์เจดีย์ ทรงระฆังเป็นหลักอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอาคารวิหาร และถ้าข้อสันนิษฐานข้อที่2นี้ถูกนะครับ พื้นที่ของวัดโบสถ์ราชเดชะ ก็จะเป็นวัดพระยาพระคลังในความหมายของแกมเฟอร์ครับ ก็จะมาเปรียบเทียบการวางผัง นะครับระหว่าง สถานที่ของวัดโบสถ์ราชเดชะกับภาพสเก็ตของแกมเฟอร์นะครับอาคารแรก นะครับก็จะเป็นอาคารพระอุโบสถนะฮะ นี่คืออาคารพระอุโบสถที่เหลืออยู่ นะครับตัวอาคารนี้ก็จะ ติดริมถนนเลย ด้านหน้าของพระอุโบสถนี้นะครับก็หันหน้าไปทางคลองวัดกุดีดาว นะครับซึ่งคลองวัดกุดีดาวเนี่ยก็จะต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินลึกเข้าไปอีกนะครับแต่เมื่อพิจารณาเสมาองค์นี้นะครับ นี่เป็นเสมา ในลักษณะเดียวกับที่เจอที่วัดมเหยง กับวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ ซึ่งก็เป็นเสมาที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 นะฮะ ก็ถือว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีความเก่า ตั้งแต่ช่วงอยุธยาตอนต้นจนถึงตอนกลางเลยนะครับ นี่ก็เป็นองค์พระประธาน ของที่อยู่ในพระอุโบสถตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น พระปางนั่งสมาธินะครับแต่พอเขามาบูรณะนะครับ ก็มีการสร้างเป็นพระพุทธรูปเป็นปางป่าลิไลนะครับ นะครับป้องฉนายอันใหญ่นี้นะครับ ก็ จะอยู่ริมถนนเลยนะครับ ถ้าเราผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ โอ้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางที่ ใหญ่มาก นะครับ องค์เจดีย์เนี่ยต้องใหญ่จริงๆ ต้องมีขนาดที่ใหญ่จริงๆนะครับ ก็อาจจะใหญ่ขนาดเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคล หรือเจดีย์ที่วัดดุสิตารามเลยทีเดียวครับ ถัดจากเจดีย์ก็จะมีชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณคอ ขององค์ระฆังนะครับ ตอนนี้ก็จะจมอยู่ในดงเลยครับผม อันนี้นะครับก็ยังจะพอเห็นลักษณะว่ามันมีรูปทรงแปดเหลี่ยมนะฮะ ก็จะมีเนินดินนะครับที่มารองรับ ฐานตรงนี้ไว้ ส่วนจุดที่เป็นตำแหน่งของเจดีย์นะครับ คิดว่าน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับ ซึ่งมันเป็นที่โล่งๆไปแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ หนึ่งต้นขึ้นอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งส่วนที่หายไปเนี่ยก็เป็นฐานของเจดีย์เลยนะครับ แล้วก็ อาจจะรวมถึงองค์ระฆังด้วย ซึ่งสิ่งที่หายไปเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะเป็นการถูกขนเอาไปนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาขนอิฐไป นะครับ องค์ระฆังของเจดีย์ที่ไม่ปรากฏอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็อาจจะถูก แยกชิ้นส่วน นะครับ แยกชิ้นส่วนอิฐออกมา แล้วก็ขนเอาไปขายกันนะครับ ก็เลยไม่เหลือร่องรอยของ องค์ระฆัง ให้เห็นนะครับ รวมถึงฐานเจดีย์ด้วย จากพระอุโบสถ มาที่เจดีย์นะครับ ถัดออกไปนะครับ ตามแผนผังภาพสเก็ตของแกมเฟอร์นะครับ ก็จะต้องเป็นอาคารของวิหารวัดโบสถ์ราชเดชะนะครับ แต่อาคารวิหารในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ แทบจะไม่เหลือแล้วครับ มันจะเหลือแค่ซากเล็กๆ ซึ่งอยู่ในป่าด้านหลังของผมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูซากวิหารที่เหลืออยู่กันครับ
จริงๆ ถ้าเราขับรถเข้ามาในซอยวัดโบสถ์ราชเดชะนี้นะครับ พอเลยตัววัดมาเนี่ย เราก็จะเห็นป่า นะครับ เห็นป่าอยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับ ซึ่งป่าเนี้ยไม่มีใครรู้เลยนะครับ <laughs> ว่ามีซากอาคารโบราณสถานซ่อนอยู่ในนั้น ครับบนอาคารนี้นะครับ ก็เนี่ยครับผมมาเจอ เป็น ชิ้นส่วนของพระพุทธรูปครับ เนี่ยครับมีชิ้นส่วนของ โบราณวัตถุนะครับซึ่งน่าจะเป็นพระพุทธรูป แตกหักวางอยู่ในนี้นะครับ มีชิ้นส่วนอิฐของอาคารด้วย นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะฮะก็จะเห็นคราบเห็นตะไคร่ นี่นะครับมีชิ้นส่วนอยู่ ลองเอาออก นะครับก็มี โอ้จะเห็นอิฐอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีปูนปั้นพอกเอาไว้
นี่นะครับชิ้นส่วนของพระพุทธรูปที่อยู่ในซากที่เคยเป็นวิหารของวัดโบสถ์ราชเดชะนะครับซึ่งถ้าอาคารตรงนี้เป็นวิหารนะครับก็จะตรงกับแผนผังที่อยู่ในภาพสเก็ตของแกมเฟอร์ครับซึ่งมันก็เป็นแผนผังที่มีรูปแบบ ที่คล้ายๆกันเลยกับวัดกุฎีดาวก็บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะแผนผังที่ นิยมในช่วงของอยุธยาตอนต้นก็ได้ครับ
โอเคครับเราก็ สำรวจซากวิหารของวัดโบสถ์ราชเดชะกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปวัดคู่อีกวัดหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือวัดอโยธยาครับ ผังของวัดอโยธยานะครับก็จะมีความใกล้เคียงที่มากที่สุดกับภาพสเก็ตของแกมเฟอร์นะครับ เริ่มจากการวางผังเนี่ยนะครับก็จะมีพระอุโบสถ นะครับยังทางทิศตะวันออก หันไปทางคลองวัดกุฎีดาวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เนี่ยครับ มีเสาพาลัยด้วยนะฮะถัดมานะครับก็จะเป็น พระปราง นะครับ เป็นพระปราง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ฐาน ถัดไปก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังนี่นะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วถัดจากเจดีย์ประธานองค์ใหญ่ของวัดนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของวิหารนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่เหลือตัวอาคารวิหารแล้วนะครับแต่จะเหลือเป็นซากฐานอาคาร นะครับเป็นเนินดินอยู่ตรงนี้ พอที่จะสันนิษฐานว่าเคยเป็นอาคารวิหารมาก่อนนะครับ แล้วก็บนเนินดินที่เป็นซากวิหารเนี่ยนะครับ ก็จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปเอาไว้ นะครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหม่นี่แหละครับ และความที่เจดีย์ประธานของวัดอโยธยานะครับ มีรูปลักษณะที่ตรงกันกับภาพสเก็ตในคณะของแกมเฟอร์มากที่สุดเลยนะครับซึ่งก็คือตรงบริเวณส่วนองค์ระฆังนะครับ ซึ่งมีลายปูนปั้น เป็นรูปกลีบบัวอยู่รอบองค์ระฆังปรากฏให้เห็นอยู่จนถึงตอนนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ข้อสันนิษฐานที่2ที่ว่าวัดพระยาพระคลังเนี่ยคือวัดโบสถ์ราชเดชะ กับวัดอโยธยาเนี่ยมีน้ำหนักมากที่สุดเลย ที่จะเป็นชุดวัดพระยาพระคลังที่คณะของแกมเฟอร์เข้ามาสำรวจในครั้งนั้นครับ และอิตาคณะของแกมเฟอร์เนี่ยนะครับก็ สร้างความมึนงงและสับสนให้กับคนที่มาศึกษาในรุ่นหลังยิ่งนักนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแกมเฟอร์เนี่ยเขาเล่าเรื่องเน้นไปที่วัดพญาพระคลังเป็นหลัก นะครับซึ่งวัดพญาพระคลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่วัดที่เป็นเจดีย์องค์ระฆังองค์เดียวเป็นประธานนะครับ แต่คณะสำรวจนะครับที่เป็นนักสเก็ตภาพเนี่ยเขาวาดรายละเอียดฝั่งข้างๆวัดพญาพระคลังมากกว่า เพราะว่านอกจากภาพสเก็ตเจดีย์ที่มีกลีบบัวแล้วนะครับเขาก็ยังสเก็ตภาพพระปรางค์องค์ที่อยู่ข้างเจดีย์ด้วยแล้วก็เขาก็สเก็ตเอาไว้อย่างละเอียดกันเลยทีเดียว
แล้วก็ถัดจากวัดอโยธยาไปนะครับ ด้านข้างเจดีย์นี้นะครับมองไปทางทิศเหนือ ก็จะเห็นเจดีย์ทรงระฆังสูงใหญ่ตั้งอย่างเด่นชัดเลยนะครับ ซึ่งเจดีย์องค์นั้นนะครับก็เป็นส่วนของวัดดุสิตารามครับ
เพราะว่าวัดดุสิตารามเองนี่นะครับก็มีการวางผังอาคารที่มีลักษณะเดียวกันกับวัดกุดีดาวและก็วัดโบสถ์ราชเดชะ
ซึ่งก็ได้เกิดข้อสันนิษฐานใหม่เป็นข้อสันนิษฐานที่3ขึ้นมานะครับว่า วัดพญาพระคลังเนี่ยอาจจะเป็นวัดดุสิตารามด้วยก็ได้นะครับ จากภาพสเก็ตนะครับก็จะกลายเป็น วัดดุสิตารามคู่กันกับวัดอโยธยา นะครับ แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า วัดดุสิตารามเนี่ยน่าจะเป็นวัดของเจ้าแม่วัดดุสิตซึ่งเป็นพระมารดา ของโกษาเหล็กและโกษาปาน นะครับแล้วการที่ วัดเนี้ย มีความเกี่ยวข้องกันเช่นนี้นะครับ ก็ทำให้ ที่นี่อาจจะเป็นวัดพญาพระคลังที่แท้จริงก็ได้
แต่ผมก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งเกี่ยวกับภาพสเก็ตเจดีย์ของวัดอโยธยานะครับกับเจดีย์องค์จริง ซึ่งมีจุดที่น่าสงสัยบางอย่างอยู่ในนั้นซึ่งจุดที่น่าสงสัยอันนั้นนะครับก็ ผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ อาจจะไม่ใช่วัดพญาพระคลังในชุดนี้เลย นะครับเพราะอะไรครับ สังเกตดูภาพสเก็ต นะครับภาพสเก็ตที่เป็นแผนผังก่อนเลยสังเกตตรงจุดที่เป็นเจดีย์องค์ระฆังนะครับสิ่งที่แตกต่างจากเจดีย์องค์จริงที่เราได้มาเห็นเนี่ย ก็คือฐานของเจดีย์ครับ ฐานของเจดีย์องค์จริงที่เรามาเห็นเนี่ย มันก่อเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีลักษณะที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยแล้วภาพสเก็ต องค์เจดีย์องค์เดียวกันเนี่ยแหละครับถ้าเราสังเกตดูนะครับเขาก็จะวาดฐาน แค่นี้เอง นะครับซึ่งถ้าเขาได้เข้ามาสเก็ตณสถานที่จริงตรงนี้นะครับมีหรือที่เขาจะพลาดในการที่จะวาดฐานเจดีย์สูงๆนี้ด้วย นะครับซึ่งจุดนี้แหละครับที่ผมสังเกตดูว่าเจดีย์องค์นี้อาจจะไม่ใช่เจดีย์ของวัดอโยธยาก็ได้ นะครับซึ่งเจดีย์สูง ที่เราเห็นนี่นะครับอาจจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ย เขามาก่อขึ้นภายหลังจากที่คณะของแกมเฟอร์กลับไปแล้วหรือเปล่า ผมจะบอกว่า <laughs> เป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าการบูรณะเจดีย์ครับ เขาไม่สามารถที่จะมาก่อที่ฐาน กันใหม่ได้ นะครับซึ่งมันคงจะเป็นงาน ซึ่งคงจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากนะครับในการที่จะก่อฐานให้สูงขึ้นมาใหม่แล้วยกองค์ระฆังขึ้นไปใหม่ นอกจากรื้อใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยครับโอเคซึ่งมันก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับแล้วฐานเจดีย์ที่สูงใหญ่เนี่ยนะครับมันเป็นขนบแบบยุคก่อนอยุธยาเลย อย่างวัดเก่าที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับอย่างเช่นที่ วัดพญากง วัดแก้วฟ้าเนี่ยนะครับเราสันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาแต่ว่าเขาได้มีการบูรณะกันมาเรื่อยๆนะครับซึ่งฐานของเจดีย์เนี่ย มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ของทวารวดี นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับตรงจุดนี้จุดของวัดอโยธยามเนี่ยซึ่งมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวัดเดิมเนี่ยนะครับเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น จุดศูนย์กลางของอาณาจักรอโยธยาอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับเขาถึงได้เรียกชื่อลำลองอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเดิมเพราะฉะนั้นนะครับสรุปเลยก็คือว่า เจดีย์ลักษณะแบบนี้ที่มี กลีบบัวเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่ที่เดียวก็ได้ มันอาจจะมีที่วัดอื่นก็ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะสูญหายไปจนกระทั่งเหลือให้เป็นหลักฐานอยู่แค่ที่วัดนี้วัดเดียว
แม้แผนผังของวัดในแถบนี้จะมีลักษณะเดียวกันกับภาพสเก็ตของคณะสำรวจ แต่ก็ใช่ว่าวัดที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมด จะเป็นวัดพระยาพระคลังที่คณะของแกมเฟอร์เข้ามาสำรวจเมื่อราว300กว่าปีก่อนครับ เพราะสิ่งที่หลายๆคนสันนิษฐานเอาไว้ ยังไม่สอดคล้องกับภาพสเก็ตแผนที่เกาะเมืองอยุธยาที่มีเส้นทางที่เข้ามายังวัดพระยาพระคลัง ซึ่งในตอนหน้านี้นะครับ ผมจะพาไปแกะรอยเส้นทางเข้าสู่วัดแห่งนี้จากแผนที่กรุงศรีอยุธยาของหมอแกมเฟอร์ เพื่อจะไขปริศนาว่าแท้จริงแล้ววัดใดในปัจจุบัน คือวัดพระยาพระคลังที่แท้จริง